ข้อที่สองงามเงียบดวงตานิลเมตคือดังกาลูกเนื้อยาขาวคนคุณมัว บัดนั้นเมื่อเยี่ยมไผโอไม่มิ่งเมื่อคือมาถึงเรื่องได้ดอกแลแล้ว
ค่ะ
ความ
ความหมายของภูไทยเนี่ยแม่ก็เกิดมาแม่ก็เป็นภูไทยเนาะ ก็อยู่กับวัฒนธรรมภูไทยตามที่พ่อแม่ พาอยู่มา
อันที่มานี่ มันมาแต่แบบเลยซะ
มาแต่ บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษมันตกฟังเล่าวบ่
ภูไทยนี่คือ ตำนานตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ ความเป็นมาสืบทอดวัฒนธรรม ถิ่นกำเนิด อพยพจากเมืองลาว เมืองบกเมืองวัง ย้ายถิ่นฐานลงมาเรื่อยๆแบ่งเป็นหลายกลุ่ม
ผู้ไทยนี้ ต้นเหตุมันมาจาก นู้นที่เขาขับไล่ คนไทยของเรานะล่นถอยขยับลงถอยลงมาถอยมาถอยมาเรื่อยๆบรรพบุรุษของอาตมา ก็กดดันลงมาจาก ทาง ประเทศจีน
ภูไทยเนี่ย มี4จังหวัด ที่แยกเป็น ภูไทยลงมา มีกาฬสินธุ์นครพนม มุกดาหารแล้วก็สกลนคร
พวกผู้ไทยเนี่ยก็มาตกอยู่แถวนี้ก็กระจายกันมา จนมาตั้งถิ่นฐานวันนี้
ในอำเภอนี้มันมีภูไทยกับภูลาวเนาะของเราเป็นภูไทยแท้ๆก็ วัฒนธรรมของเราเนี่ยเราก็ถือเคร่งครัดอยู่ค่ะ
ผมถือการถือเนี่ยถือพระพุทธศาสนา ถือบรรพบุรุษ
นับถือพระนะ นับถือพระนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ก็มีอีก เป็นบางกลุ่ม จะถือ เป็นหมอเหยาเป็นถือผีก็มี
นับถือผี เรียกเหยาเขานับถือผี ถือผี แบบต้องคนที่ในพื้นที่ป่วยหรือเป็นอะไรก็ต้องไป เรียกหมอเหยามาเหยาให้ แบบให้ คนป่วยหายป่วยนะ สมัยแต่ก่อนเขาถือกันมากเลยแต่ทุกวันนี้เกือบหายหมดแล้ว เหลือไม่มาก
ส่วนมากมัน จะเกี่ยวกับบรรพบุรุษแหละถ้าเหยานะ ก็ ผีพ่อผีแม่มาทำให้เป็นบ้าง ก็รักษาก็หายนะคะก็เลยถือมา บางคนก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นก็เคยเอามารักษาก็หายอยู่นะ
ถือผีถืออะไรแล้วเขาเลิกแล้วเขาแต่ก่อนก็มีแต่บรรพบุรุษมาแต่เขาเลิกเขาไม่เอาแล้ว เขามาถือเอา บิดามารดาปู่ย่าตายายของเรามาถือพระพุทธศาสนา ถือศาสนามาถือพระพุทธศาสนาถือศีลนั่นแหละ เอาศีลห้าศีลแปดนั่นแหละเราเป็นหลัก
ภูไทก็เคยได้ยินอยู่แบบเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งที่อยู่แถบอีสานอยู่แถบลาวก็มี เพิ่นสิมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีการแต่งตัวใส่ซิ่นลายเสื้อลายหยังเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ มีอาหารพื้นบ้านของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ไท
แต่เราก็ยังมันก็ยังคลุมเครืออยู่ว่าแบบ สรุปแล้วจริงๆคำบัญญัติความของ
ภูไทคืออะไรกันแน่
ภูไทคืออะไรเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสื่อไปได้หลายความหมายแต่ภาพรวมๆแล้วอ่ะก็คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็มี เขาเรียกว่าบรรพบุรุษมาจากทางลาว แล้วก็แบบยังมีวัฒนธรรมเดิมก็คือยังยึดถือวัฒนธรรมแบบที่เขามากับรากเหง้าเขาคือวัฒนธรรมของประเทศลาวอะไรเงี้ย